สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันอย่างหนึ่งนั่นคือเวลา และเวลาก็เป็นหนึ่งในสมบัติอันล้ำค่าของมนุษย์ เมื่อเวลาแห่งการเกษียณอายุราชการเดินทางมาถึง พวกเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของความห่างไกล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ที่พวกเราได้รู้จัก ผูกพัน และทำงานร่วมกัน ผู้เกษียณทุกท่าน ต่างเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา ได้สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ และส่งต่อความรู้ความเชี่ยวชาญจากรุ่นสู่รุ่น จากวันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ พวกเราขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่อุทิศกำลังกายกำลังใจในการทำงาน ทำให้สคร.9 พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง คุณงามความดีของทุกท่าน คู่ควรแห่งการจารึกและประทับไว้ในความทรงจำอันอบอุ่นร่วมกัน และขอให้หลังจากนี้ คือเส้นทางแห่งสุขเกษียณของชีวิตแม้ว่าเวลาจะทำให้เราต้องห่างไกลกัน แต่ทุกท่านจะเป็นความสุข ความทรงจำ ไม่มีที่สิ้นสุดในใจของพวกเราตลอดไป
ทำงานกับผู้บริหาร 8 ท่าน มีความแตกต่างและความแตกต่างก็จะทำให้เราได้พัฒนา ก็มีความรู้สึกว่าองค์กรเราเป็นองค์กรที่มีความสมัครสมานสามัคคี อีกส่วนหนึ่งนะคะ ทีมงานเรามีการแชร์ลิ่งกันการทำงานมันถึงทำให้งานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ประทับใจที่อยู่กับสคร.9มา 36 ปี
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา
ก็มีความประทับใจผู้บังคับบัญชาที่ให้โอกาสในการทำงานเนาะเพื่อนร่วมงานที่มีความเป็น
ด้วยรัก ที่เราเคยสร้าง มันรักษาและคอยดูแล
กัลยาณมิตรต่อกันเนาะคือเวลาเรามีภาวะวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ร่วมมือกันช่วยกันก็ผ่านพ้นวิกฤตไปได้
ดวงใจ สบาย เหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน
ได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้บริหารนะได้มอบหมายให้
ก็ยังคบกันไป
ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อแมลงนะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานนะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับในการทำงานเราสามารถทำงานรุ่ร่วงมาได้
สั่งสมความรู้สึก ใจ ที่ดี
ประทับใจในสถานที่ทำงาน ผู้บริหาร เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ร่วมกันทำงาน ประทับใจในสำนักงานของเรา คิดว่าตัวเราเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆ ที่ทำให้สคร.9ของเราขับเคลื่อนไปจนถึงวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ
รวมกัน
การได้ทำงานเพื่อส่วนรวมและทำประโยชน์ต่อราชการ แม้จะเป็นฟันเฟืองเล็กๆ กับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย แต่ก็มีความประทับใจและความภูมิใจในการทำงานเป็นข้าราชการสังกัดสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 ค่ะ
และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป
ประทับใจผู้บริหารเพื่อนร่วมงานและประทับใจน้องๆที่มีความน่ารักและเป็นกันเองดูแล้วมีความสุขค่ะ
จะ ขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ
ขอบคุณองค์กรที่ให้โอกาสทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แม้กระทั่งครอบครัวก็ได้รับโอกาสจากสคล.และก็ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ไม่เคยได้สร้างปัญหาใหญ่ๆให้ขอบคุณครับ
มีผู้ใหญ่คอย support และคอยสนับสนุน เรื่องการงานอย่างเช่นตำแหน่งหัวหน้ายาน
เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว
ผมภูมิใจในงานที่ผมทำผู้บังคับบัญชาน้องๆเพื่อนร่วมงานที่ร่วมกันทำงานจนประสบผลสำเร็จในงาน ISO เป็นความภาคภูมิใจในชีวิตรับราชการของผมครับ
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป
ภูมิใจที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมการค้นหาและรักษาผู้ป่วยโรคไข้มาลาเรียให้กับประชาชนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
ด้วย รัก และด้วยความผูกพัน
มีส่วนร่วมในการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก
เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ
เพื่อนร่วมงานนะครับ ทุกคนไปไหนมาไหนนะครับไปติดต่อประสานงานก็มีแต่ยิ้มยิ้มแล้วก็ให้แนะนำให้ซึ่งกันและกันขอขอบคุณ
ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ
อย่างมากเลยครับ
จริงๆ
มีความรักความอบอุ่น เอาใจใส่ดูแลกัน และมีกิจกรรมต่างๆให้ทำร่วมกัน มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อพัฒนางานและพัฒนาตนเอง
คำว่าทีมงานเข้มแข็งแบ่งปันน้ำใจ เรียนรู้สิ่งใหม่รักในองค์กรเนี่ยมันเหมาะกับสคร.9
ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะนะจ๊ะ